ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามาพบกับลำโพงจากแบรนด์ AIRPULSE อีกหนึ่งโมเดลที่น่าสนใจครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า AIRPULSE A หนึ่งร้อย นั่นเองครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับนายต้นตาลครับวันนี้พบกันในช่วง sounddd รีวิวครับก่อนหน้านี้นะฮะผมได้รีวิวเจ้า AIRPULSE A แปดสิบ นะฮะก็คือนี่ลำโพงนะฮะคู่นี้นะฮะสีน้ำตาลที่อยู่ตรงนี้นะฮะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยรับชมสามารถคลิกรับชมคลิปย้อนหลังได้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เจ้า AIRPULSE A หนึ่งร้อย นะฮะจะมีอะไรที่แตกต่างจากเจ้า A แปดสิบ บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ พูดถึงนะฮะภาพรวมของเจ้า A แปดสิบ และ A หนึ่งร้อย นี่เหมือนรีวิวคู่เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะหยิบยกมาพร้อมๆกันจะได้เห็นภาพนะครับจุดแรกนะฮะต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยได้รับการออกแบบจากคุณฟิลโจนครับเป็นนักออกแบบลำโพงชื่อดังฮะ และรูปลักษณ์ภายนอกก็ดูคล้ายคลึงกันมากนะฮะเจ้า A แปดสิบ ตรงนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับถ้าเป็นเจ้า A หนึ่งร้อย นะฮะก็จะเป็นลักษณะสีเคลือบเงานะฮะนี่สีดำเงาเป็นลาย piano black นะฮะ นี่ high gloss เลยนะฮะเงาเงาเลยนะครับท่านผู้ชมก็ดูพรีเมียมเกรดดีฮะทั้งสองรุ่นนี้นะฮะก็เป็นพี่น้องกันเลยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะฮะต้องบอกว่าสเปคฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ย แทบจะเหมือนกันทุกจุดเลยทีเดียวมีอะไรบ้างพูดถึงสักนิดนึงนะฮะ เริ่มจากภายนอกครับวัสดุที่ให้มาฮะในส่วนของลำโพงครับ ทั้งคู่ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น A แปดสิบ นะฮะหรือ A หนึ่งร้อย ในส่วนของลำโพงบูฟเฟอร์นะฮะเจ้า A แปดสิบ และ A หนึ่งร้อย นะฮะเป็นลำโพงแบบอลูมิเนียม cone นะครับมีความแตกต่างกันครับในส่วนของขนาดครับ ขนาดของเจ้า A แปดสิบ นะฮะอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะฮะเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเจ้า A หนึ่งร้อย อยู่ที่ ห้า นิ้วครับผมในส่วนของเสียงแหลมก็เป็นแหลมแบบริบบอนเหมือนกันทั้งคู่เลยฮะกำลังขับทั้งสองรุ่นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์เท่าๆกันท่านผู้ชมในส่วนของด้านหลังครับเจ้า A หนึ่งร้อย นะฮะต้องบอกว่าเหมือนกับเจ้า A แปดสิบ เลยครับ จะมีความแตกต่างในส่วนของ Bluetooth ครับ Bluetooth เป็นเรื่องของเวอร์ชันครับถ้าเป็นเจ้า A หนึ่งร้อย เนี่ยจะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ครับแต่ถ้าเกิดเป็น A แปดสิบ เนี่ยจะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ครับ ที่ผมดูสเปคเนี่ยผมก็เข้าใจได้ว่าเจ้า A หนึ่งร้อย เนี่ยออกมาก่อนครับออกมาจำหน่ายก่อน A แปดสิบ ใหม่กว่าสดกว่ามาทีหลังครับก็ได้ Bluetooth เวอร์ชันใหม่กว่าครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ให้มาในชุดนะฮะมีเหมือนกันทุกจุดเลยนะฮะ รีโมทก็หน้าตาเหมือนกันท่านผู้ชมครับต่างกันในส่วนของสายสัญญาณที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะสายสัญญาณ by Transparent นะก็เป็นสายสัญญาณแบรนด์ดังจากอเมริกานะครับก็ออกแนวลูกผสมนะและในชุดเองก็มีนี่ครับแผ่นรองปรับองศามาให้นะฮะเหมือนกันนะครับผมทั้งคู่เลยนะครับ และสิ่งที่อยู่ด้านในของ A หนึ่งร้อย นะฮะเขาก็ใส่ชิปเซตมาจากค่าย Xmos นะฮะเช่นเดียวกันกับเจ้า เอ แปดสิบ เลยแน่นอนในส่วนของแอมก็เช่นเดียวกันนะฮะใช้แอมจาก Texas Instruments เช่นเดียวกันทั้งคู่เลยนะฮะเป็นแอม คลาส D แบบ Full Digital ครับเอาละครับแล้ววันนี้นะฮะที่ผมหยิบยกเจ้า A หนึ่งร้อย มาท่านผู้ชมจุดประสงค์หลักๆคือเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังกันลำโพง Bookshelf นะฮะระดับ High End เนี่ยว่าคุณภาพเสียงจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
Love is a burning thing. It makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. Flames went higher and it burns, burns, burns. That ring of fire, that ring of fire.
I stuck around Saint Petersburg when I saw it was a time for a change. Killed the Tsar and his ministers. Anastasia screamed in pain. I rode a tank, held a general's rank when the blitzkrieg raged and the body stank. Pleased to meet you. Hope you guess my name. Oh, what's puzzling you is the nature of my game.
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงของเจ้า A หนึ่งร้อย ฮะเป็นที่ถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับโดยภาพรวมนะฮะเจ้า A หนึ่งร้อย เนี่ยมีความแตกต่างกับ A แปดสิบ เนี่ยจุดใหญ่ๆก็จะมีในส่วนของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะฮะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเจ้า A แปดสิบ สักเล็กน้อยและอีกจุดหนึ่งก็คือเวอร์ชันของ Bluetooth ครับ A แปดสิบ เนี่ยเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะฮะ A หนึ่งร้อย เป็น Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง นะครับครับท่านผู้ชมฮะหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามทีมงานขายของเราได้ผ่านทุกช่องทางเช่นเคยครับและนี่ก็เป็นการรีวิว Overview นะฮะของเจ้า AIRPULSE นะฮะ A หนึ่งร้อย ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานครับกดกระดิ่งติดตามเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากทีมงานครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ต้องขอล่ำลาไปแต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตกล่าวความว่าขอบคุณและสวัสดีครับ